iSci วันนี้พบกับการทดลองสนุกๆที่จะเปลี่ยนน้ำให้เป็นน้ำแข็งได้ภายใน ห้า วินาที และมาดูกันว่าเพราะอะไรเราจึงเห็นภาพบางอย่างผิดไปจากความเป็นจริงแบบที่เรียกกันว่าภาพลวงตา สวัสดีครับพบกับผมดรนิกธีรชัยพรสินสิริลักษณ์กับรายการ iSci ความฉลาดแบบยกกำลังสอง วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเราสามารถที่จะทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งภายใน ห้า วินาทีได้อย่างไรนะครับคุณผู้ชมดูนะครับว่าเราจะสามารถทำให้น้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งได้อย่างไรภายในเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับผมจะใช้นิ้วเนี่ยแตะอยู่บนผิวน้ำแล้วก็เพียงแค่นั้นนะครับน้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง หนึ่งสองสาม ดูสิครับ น้ำจะเริ่มกลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างนะครับเห็นไหมครับ ความลับอยู่ที่การเตรียมส่วนผสมของน้ำก่อนที่จะนำมาทำการทดลองนั่นเองนะครับซึ่งส่วนผสมสำคัญก็คือสารโซเดียมอะซิเตต เรานำสารโซเดียมอะซิเตตผสมน้ำเล็กน้อยแล้วนำไปตั้งไฟให้ร้อนแต่ไม่ให้เดือดคนให้ละลายและใส่โซเดียมอะซิเตตลงไปจนไม่สามารถละลายได้อีก ยกมาเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้โดยอย่าให้ส่วนของโซเดียมอะซิเตตที่ไม่ละลายปนมากับส่วนผสมนี้นะครับ หลังจากนั้นนำไปแช่ในตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงของเหลวที่เตรียมไว้ดูใสเหมือนน้ำแต่เมื่อเราแตะที่ผิวหน้าของของเหลวนั้นอย่างรวดเร็วมันจะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของแข็งที่ดูลักษณะเหมือนน้ำแข็งนั่นเองครับ สารละลายที่เตรียมขึ้นเป็นชนิดที่เรียกว่าสารละลายอิ่มตัวยิ่งยวดหรือ Super Saturated Solution ซึ่งก็หมายถึงสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงกว่าค่าการละลายตามปกติของสารนั้น ทำให้สารละลายอยู่ในสภาวะกึ่งเสถียร และเมื่อถูกรบกวนสารละลายอิ่มตัวยิ่งยวดนี้จะเกิดการตกตะกอนโดยในกรณีของโซเดียมอะซิเตต จะเห็นเป็นผลึกที่ดูคล้ายน้ำแข็ง แต่เมื่อสัมผัสจะพบว่าร้อนทั้งนี้เนื่องจากการตกตะกอนของโซเดียมอะซิเตตเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนหรือ exothermic reaction นั่นเองครับ เห็นไหมครับเราสามารถที่จะทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งได้ภายในห้าวินาทีเท่านั้นเองนะครับดูสิครับ ปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาคายความร้อนนะครับเพราะว่าถ้าเรามือจับอยู่ด้านนอกจะรู้สึกว่ามันร้อนทีเดียวเลยนะครับเราสามารถนำปฏิกิริยานี้ไปใช้ประโยชน์ได้โดยการนำไปทำฮีทแพดหรือว่าถุงประคบร้อนนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมคิดว่าภาพสีขาวหรือว่าภาพสีแดงภาพไหนใหญ่กว่ากันครับ สีขาวหรือว่าสีแดงครับ แล้วคราวนี้ล่ะครับ ดูนะครับ อันไหนใหญ่กว่ากัน ขาวหรือว่าแดง แล้วดูนะครับ ถ้าซ้อนกัน จริงๆมันก็ใหญ่เท่ากันนะครับ นี่คือเรื่องของภาพลวงตา ภาพลวงตาก็คือภาพที่เรามองเห็นผิดแปลกแตกต่างไปจากเดิมนั่นเองนะครับ ภาพลวงตาเป็นภาพที่หลอกตาให้เรามองเห็นและรับรู้ผิดพลาดจากเดิมเป็นอีกแบบหนึ่ง ส่วนใหญ่เกี่ยวกับด้านรูปทรงและสี เนื่องจากการส่งสัญญาณจากตาไปยังสมองทำให้เกิดกระบวนการรับรู้ในสมองของเรา ธรรมชาติของสมองจะจำแนกรายละเอียดของวัตถุเป็นภาพเดียว เมื่อมีองค์ประกอบหลายอย่างเข้ามาพร้อมๆกัน สมองก็จะจำแนกวัตถุนั้นผิดไปจากความเป็นจริง จึงเห็นภาพลวงตาที่อาจทำให้เราเห็นภาพนิ่งเป็นภาพเคลื่อนไหว เห็นเส้นตรงเป็นเส้นไม่ตรง หรือเห็นขนาดที่ผิดไป สร้างความแปลกใจและชวนสงสัยในการทำงานของสมองของคนเรานั่นเองครับ สำหรับคำถามแล้วก็คำติชมก็สามารถส่งกันมาได้ที่
isci at thai p b s dot o r dot t h.
พบกับเรื่องสนุกๆ และก็ความรู้ใหม่ๆกับผมดรนิกธีรชัยพรสินสิริลักษณ์ในรายการ iSci ความฉลาดแบบยกกำลังสองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ